ทองแท่งหกสิบบาท แล้วก็
นายประพันธ์พงษ์เทวทุบนะครับอายุ เจ็ดสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด นะครับตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระประแดงชี้จุดที่ตู้เซฟภายในบ้านพักหลังถูกสาวใช้ชาวพม่านะครับขโมยทองแท่งทองรูปพรรณน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย บาทและเครื่องเพชรอีก สามสิบ วงรวมมูลค่าประมาณกว่า สาม ล้านบาทและได้หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งทางตำรวจสภ.พระประแดงนะครับได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในบ้านหลังดังกล่าวนะครับมีร่องรอยการรื้อค้นและงับประตูห้องส่วนคนร้ายนะครับทราบชื่อคือนางซันเชอนะครับหรือไก่สาวใช้สัญชาติพม่า จากการสอบสวนนะครับทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับมีแต่ผู้สูงอายุโดยได้จ้างนางซังเธอนะครับหรือไก่มาคอยดูแล ก่อนหน้านี้นะครับนางซันเธอนะครับเคยเป็นลูกจ้างร้านขายสินค้าภายในตลาดสดเทศบาลเมืองพระประแดงก่อนที่เพื่อนบ้านที่รู้จักกันนะครับได้แนะนำให้นางซังเธอมาช่วยดูแลผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุที่บ้านหลังดังกล่าวโดยให้ค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทซึ่งได้เริ่มทำงานนะครับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้นะครับได้ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพนะครับนางซังเธอขณะเดินเข้าออกได้ล่าสุดนะครับทางตำรวจสภ.พระประแดงได้ประสานไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดตราดนะครับเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ใครเรียกวะ ใครเรียก กินข้าวแล้วมันก็หายไปเลยมันไม่กลับเข้าไปเลยยายแจ๋ว
มันมันจะไปซื้อข้าวไปซื้อข้าว
ยายแจ๋วก็บอกกลับ
ตัวที่มึงเตรียมมานี่มันไปยังนะ
ไม่รู้
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ